สาว พี่วันจากแล้วไม่หวนกลับ ไปแบบลับรวดเร็วน่าสงสัย พี่มาจากไปแบบไม่บอกใคร ต้องทำใจฟ้าลิขิตโชคชะตา ความทรงจำที่ดียังคงอยู่ ให้รับรู้น้องพี่ยังห่วงหา เพื่อนร่วมงานคิดถึงพี่ตลอดเวลา ได้แต่แผ่ เมตตาให้พี่วัน เช้าวันหนึ่งพี่ไม่ตื่นทำหน้าที่ เมื่อสามีไปปลุกพี่หลับไหล ญาติพี่น้องรีบรักษาในทันใด พี่สิ้นใจไปไม่ถึงโรงพยาบาล ความสวยความงามพี่ชอบนัก พี่ไม่รักษาตัวเองน่าสงสาร พี่คงเจ็บปวดร้าวอย่างทรมาน ต้องสมสารหมดเรี่ยวแรงเพราะสังขาร ต่อไปนี
บ่เป็นหยังดอกหาย้ใจบ่ออกหายใจบ่ได้ก็คือ
ใครจะเรียกเสียงหัวเราะ
ไปเท่านั้นล่ะ
เสียงเสนาะด้วยถ้อยคำ
คันไปหาหมอมันก็สิปั๊มปั๊มขึ้นปั๊มปั๊ม
อันอ่อนหวาน ได้ยินเสียงภูไทยมาเมื่อวาน ผสมผสานภาษาถิ่น มาเนิ่นนาน ใครจะเรียกครูเทียมครูระเบียบกศน.คงเงียบเหงาเศร้าหนักหนา ครูกศน.ทุกคนเศร้าในอุรา ยังห่วงหาอะไรพี่ทุกคืนวัน ขอให้พี่หลับสบายไม่มีทุกข์ ให้มีสุขตลอดไปดังใฝ่ฝัน ครูกศน.ทุกคนรักพี่วัน ขอยืนยันตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง รักและอาลัยพี่ ครูระเบียบ ในนามผู้บริหารและคณะครูกศน.จังหวัดศรีสะเกษทุกคน